ครั้งนั้น ได้มีพรหมชั้นสุทธาวาส ผู้ซึ่งในอดีตชาติเคยเป็นสหายปฏิบัติสมณธรรมร่วมกันกับท่านกุมารกัสสปะ ในครั้งพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะได้บรรลุเป็นพระอนาคามีแล้วจุติไปเกิดเป็นพรหมในชั้นสุทธาวาสนั้นเห็นท่านพระกุมารกัสสปะบำเพ็ญเพียรอย่างหนักก็ยังไม่บรรลุพระอรหัตผล จึงลงมาช่วยเหลือด้วยการผูกปัญหา15ข้อแนะนำให้ไปกราบทูลถามพระผู้มีพระภาคให้พระพุทธองค์ทรงพยากรณ์ให้ ท่านได้ปฏิบัติตามคำแนะนำของพระพรหมนั้น ปัญหา15ข้อนั้นคือ 1. จอมปลวก 2. กลางคืนเป็นควัน 2. กลางวันเป็นไฟ 4. พราหมณ์ 5. สุเมธผู้เป็นศิษย์ 6. จอบ 7. เครื่องขุด 8. ลูกสลัก 9. อึ่งอ่าง 10. ทางสองแพร่ง 11. กระบอกกรองน้ำ 12. เต่า 13. เขียง 14. ชิ้นเนื้อ 15. นาค พระบรมศาสดาทรงสดับปัญหาทั้ง15ข้อแล้ว ตรัสแจ้ว่าดูก่อนภิกษุ คำว่าจอมปลวกนั้นหมายถึงอัตภาพร่างกายนี้เพราะว่าจอมปลวกเกิดจากตัวปลวกนำดินมาผสมกันกับน้ำลายเหนียวๆแล้วก่อขึ้นเป็นจอมปลวกชั้นใด อัตภาพร่างกายนี้ก็เกิดขึ้นเพราะมีพ่อแม่เป็นแดนเกิดฉะนั้นจอมปลวกมีรูพรุนมีตัวปลวกอยู่อาศัย ร่างกายก็มีรูพรุนคือทวารทั้ง9และรูขุมขนทั่วตัวเป็นที่อยู่อาศัยของหมู่หนอนและเชื้อโรคต่างๆจอมปลวกต้องแตกสลายในร่างกายก็ต้องเน่าเปื่อยเช่นกัน คำว่ากลางคืนเป็นควันนั้นหมายถึงวิตกคือการนึกคิดและวิจารณ์คือการพิจารณาใคร่ครวญถึงการงานที่ตนทำเมื่อตอนกลางวันว่ามีคุณมีโทษอย่างไรและใคร่ครวญถึงวันรุ่งขึ้นว่าจะทำอะไรต่อไป การคิดใคร่ครวญอย่างนี้มีอาการดุจควันไฟที่คุกรุ่นอยู่ คำว่า กลางวันเป็นไฟหมายถึงการทำงานตามที่คิดไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืนต้องรีบเร่งร่างกายเหน็ดเหนื่อยท่านจึงเปรียบเหมือนไฟที่ลุกโพลง คำว่าพราหมณ์หมายถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ท่านเรียกว่าพราหมณ์เพราะพราหมณ์มีประเพณีลอยบาปด้วยการลงอาบน้ำในแม่น้ำคงคาชำระบาปคือความชั่วออกจากกาย ส่วนที่เปรียบพราหมณ์คือพระพุทธองค์นั้นเพราะพระองค์ทรงชำระบาปทั้ง7คือราคะโทสะโมหะมานะสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพัตตปรามาสได้โดยไม่มีเหลือ คำว่าสุเมธหมายถึงพระภิกษุผู้ยังเป็นเสขะผู้มีปัญญาดีกำลังศึกษาในไตรสิกขาคำว่าจอบหมายถึงปัญญาเป็นเครื่องขุดความโง่ทิ้งขุดจนสามารถตัดรากเหง้าของความโง่ออกได้ทั้งหมด คำว่าการขุดหมายถึงความเพียร คือเพียรเจริญสติปัฏฐานสี่พิจารณากายเวทนาจิตธรรมให้เห็นว่าเป็นสิ่งไม่เที่ยงแท้แน่นอนคำว่าลูกสลักหมายถึงอวิชชาความไม่รู้เป็นเครื่องกั้นตัววิชชาคือความรู้ไม่ให้เกิดขึ้นอวิชชาจึงเปรียบดังลูกสลักหรือกลอนประตูที่ไม่ยอมให้ประตูเปิดคำว่าอึ่งอ่างได้แก่ความโกรธความโกรธมีลักษณะทำให้ใจพองขึ้นเหมือนกับอึ่งอ่าง คำว่าทางสองแพร่งได้แก่วิจิกิจฉาความลังเลสงสัย เหมือนทางสองแพร่ง ที่คนไม่รู้ว่าจะเดินไปทางไหนดีคำว่ากระบอกน้ำหมายถึงนิวรณ์ห้าประการ มีกามฉันทะเป็นต้น คนที่มีนิวรณ์ทั้งห้าอยู่ในใจ ไม่สามารถจะแสวงหากุศลธรรมให้ติดตัวอยู่ได้เหมือนกระบอกน้ำที่ไม่สามารถจะเก็บน้ำไว้ได้ คำว่าเต่าหมายถึงอุปทานขันธ์ทั้งห้ามีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณซึ่งเหมือนกับเต่าที่มีสี่ขามีหัวหนึ่งรวมเป็นห้า ท่านสอนให้ตัดความรักใคร่พอใจในอุปทานขันธ์นั้นเสีย คำว่าเขียงได้แก่กามคุณห้าคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะอันเป็นที่รักใคร่พอใจ ดุจคนวางชิ้นเนื้อไว้บนเขียงแล้วเชือดชำแหละด้วยมีดฉันใด กิเลสทั้งหลายฆ่าหมูสัตว์แล้ววางไว้บนเขียงคือกามคุณทั้งห้าแล้วเชือดชำแหละฉันนั้นพระพุทธองค์ทรงสอนให้ละกามคุณทั้งห้านั้นเสีย คำว่าชิ้นเนื้อได้แก่นันทิราคะ ความรักใคร่เพลิดเพลินอยู่ในกามคุณทั้งหลาย อันเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ในภายหลัง คำว่านาคหมายถึงภิกษุผู้สิ้นกิเลสแล้วเป็นพระอรหันต์เว้นจากการกระทำความชั่วทั้งปวงเรียกว่านาคแปลว่าผู้ประเสริฐ พระกุมารกัสสปะส่งกระแสจิตไปตามลำดับแห่งคำพยากรณ์แก้ปัญหานั้นเมื่อจบข้อสุดท้ายท่านก็บรรลุพระอรหัตผลพร้อมด้วยปฏิสัมภิทา